กลับเข้าสู่ตีฆ้องช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าตีฆ้องร้องข่าวมีเรื่องราวดีๆมาร้องให้ฟังนะ
และอันนี้วันพฤหัสบดีแล้วนะครับอาทิตย์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆและมีสกู๊ปเด็ดๆมานำเสนอด้วย
ค่ะ ที่สุดนะ
ผมโปรโมทรายการตลอดเวลา
ไม่ควรพลาดนะ
ไม่ควรพลาดนะฮะก็วันนี้วันพฤหัสบดีแล้ววันศุกร์และวันจันทร์หน้ารู้กันกับรูปแบบใหม่ของรายการตีฆ้องร้องข่าว
นะคะ ค่ะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งห้ามพลาดเพียงเสี้ยววินาที
ใช่ ใช่ แล้วก็อนุญาตเตรียมทีมงานครับผมเตรียมถังออกซิเจนให้พี่ปรางด้วยและผมด้วย
<laughs> เออนะ
เราไม่นั่งรายการสดชั่วโมงครึ่งมาหลายปีแล้ว
ไม่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาอ่านข่าวก็สองชั่วโมงค่ะน้อง
อันนั้นอ่านข่าว
น้องอยากจะอ่านไหมคะ
เอาไม่เป็นไรค่ะพอดีข่าวหนูไม่ค่อยถนัดค่ะ นะครับผม
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกันไงคะหนู
แต่อันนั้นนี่คือเรายังสองคนแบ่งกันอ่านใช่ไหมอ่านข่าวหลักและมีสกู๊ปอันนี้เจอหน้าเราตั้งแต่บ่ายโมงยันบ่าย
แบ่งกัน จ้ะ เอาเป็นว่าเราจะเตรียมเพลงสักคนละ
สองครึ่ง
สามสี่ เพลงให้น้องพีสิบเพลง
พี่คิดว่าอาทิตย์หนึ่งผมก็หมดแล้วล่ะเพลงในหัวผม
ตีฆ้องร้องเพลง
อ่านะครับผม
อ่ะไปดูกันที่เขตหนองจอกน้องพีเขาไปทำอะไรกันมาบ้างน้องพี
เข้ากับบรรยากาศเลยเป็นการเตรียดเออเตรียดไม่ใช่ตรวจครับผมตรวจเยี่ยมชุมชนสอบถามปัญหานะครับผมอย่าลืมมาตรวจสุขภาพเราด้วยแล้วกันนะครับไปเขตหนองจอกกันเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เขตหนองจอกครับได้มอบหมายให้พี่ๆฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมนั้นนะครับเข้าตรวจเยี่ยมชุมชนที่มีน้ำท่วมขังเพื่อให้กำลังใจกำลังใจและสอบถามปัญหาพร้อมมอบยากันน้ำกัดเท้าให้กับผู้นำชุมชนและประชาชนนะครับในชุมชนแผ่นดินทองยะมีอุ่นมุตตะกินอ่านผิดขออภัยนะครับและชุมชนพัฒนาลำต้นไทร
ค่ะ
แขวงโคกแฝกครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะกับการลงพื้นที่นะครับ
อืม
สอบถามปัญหาจากประชาชนนะครับและก็รับเรื่อง
ค่ะ
และรับทราบปัญหารวมถึงการแก้ไขก็จะรวดเร็วขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าการทำงานของสำนักงานเขตต่างๆนะคะเป็นการทำงานเชิงรุกจริงๆตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะทางท่านผู้อำนวยการเขตรองผู้อำนวยการหรือว่าท่านที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่จะมีการลงพื้นที่น้องพี
ใช่
ไปถามสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะปัญหาน้ำท่วมขังหรือว่าปัญหาในเรื่องของเอ่อการจับจ่ายใช้สอยนะในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของความปลอดภัยไฟฟ้าส่องสว่างเนี่ยเขามีการเคาะประตูบ้านถามกันเลยจ้ะ
ก็ก็ก็เปิดประตูแล้วก็ถามว่าเป็นยังไง
เปิดออกดูใช
แม่พี่ปางเนี่ยวันนี้ร้องเพลงเยอะนะครับผมแสดงว่าหายไม่สบายแล้วใช่ไหม
่ นี่มัน ไม่คือ
ได้ยาดีเหรอครับช่วงนี้
คือรู้สึกว่ากำลังต้อง alert มากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผม alert อยู่แล้วนะครับผมอืม
alert นะช่วยน้องพีอ่ะไปกันที่เขตบางกอกน้อยไปไหนคะ
อย่างเช่นเขตดอนเมืองไงพี่ ดอนเมืองไงที่เขาชอบเอ่อเอ่อท่านผอเขตชอบปั่นจักรยาน
ยังไง จ้ะ อ่า
ไปถามพี่น้องว่าเออสบายดีไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
นั่นล่ะค่ะทุกสำนักงานเขตเลยเขามีแบบนี้บางสำนักงานเขตเดินเท้านะไม่ใช่รถ
อืม อืม
เพื่อลดมลพิษทางอากาศ
ดีครับผมเดินเท้าดีแล้วถ้าเดินด้วยมือจะลำบากไปหน่อยผมว่านะ
อ่า ไม่ใช่แล้วอ่ะไปกันที่เขตบางกอกน้อยค่ะมีการล้างทำความสะอาดจุดพักขยะค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะสำหรับการบริหารจัดการขยะค่ะ เราไปติดตามกันที่เขตบางกอกน้อยนะคะ พี่ๆฝ่ายรักษาความสะอาดค่ะ ได้มีการเก็บขนมูลฝอยชุดเร่งด่วนล้างจุดพักขยะถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ ฝั่งขาออกตลอดแนวเลย อย่างที่บอกไปว่าเวลาเรามีการ จุดรวมของขยะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยเขามาเก็บเนี่ยนะคะ แน่นอนก็จะไม่ค่อยสะอาดนักกันนะ เพราะว่าพี่น้องประชาชนของเรายังขาดการคัดแยกขยะเปียกขยะแห้งอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
พอมีการทำให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นทางเท้าหรือว่าริมฟุตบาทริมถนนเนี่ยคือเลอะเทอะหรือว่ามีกลิ่นเนี่ยพี่ๆฝ่ายรักษาความสะอาดของเขตเนี่ยเขาก็ต้องไปดำเนินการทำความสะอาดนะ ให้รู้สึกแบบว่าสะอาดสะอ้านสะอาดตาแล้วก็ไม่มีกลิ่นใดๆนะคะก็เป็นการขอความร่วมมือด้วยล่ะพี่น้องประชาชนหรือว่าร้านค้าต่างๆที่ส่วนใหญ่แล้วเอาขยะไปรวมกัน
ใช่
จะได้รู้ว่าเออเราจะต้องบริหารจัดการขยะของเราอย่างไร
อืม
ขยะเปียกเอาไว้ถังไหน ขยะแห้งเอาไว้ถังไหนนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คนไทยคงจะต้องลุกขึ้นมาเรียนรู้กันมากยิ่งขึ้น ว่าขยะเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะ การจัดการตั้งแต่ต้นทางจากบ้านเราจากมือเราเนี่ยสำคัญมากนะ
อืม ใช่นะครับยิ่งถ้าเกิดเราแยกขยะดีๆเวลามีซาเล้งนะฮะมารับซื้อของเก่า
ค่ะ ได้ค่าขนม
เราจะได้เงินอาจจะไม่ได้เยอะมากครับแค่สักประมาณยี่สิบบาทสามสิบบาทแต่ตรงนี้ก็สามารถจะนำไปซื้อของเข้าบ้านได้
ค่ะ ใช่
ซื้อทิชชู่อะไรอย่างนี้
เขาบอกอย่างนี้น้องพีช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะเป็นไอเดียเก๋ๆให้คุณแม่หรือว่าคุณผู้ปกครองที่มีเด็กๆอยู่รอบตัวบอกว่าวันนี้เรามาเล่นเกมทำความสะอาดที่บ้านกันดีกว่านะเก็บขยะเก็บกล่องพลาสติกกล่องนมของน้องๆหนูๆนั่นแหละแล้วก็เอาไปขายซาเล้งไงเหมือนที่น้องพีบอกแล้วพอได้สตางค์มาก็ให้เขาหย่อนกระปุกอ่าเป็นเป็นวิธีคิดเก๋
อือฮึ อืม อ่า พี่ เด็กสมัยนี้มีกระปุกอีกเหรอ
มีสิคะหลานหลานพี่ยังมีอยู่เลยนะแล้วเขาก็จะอวดอวดมากว่าเต็มกระปุกแล้วค่ะ
จริงเหรอ หลานพี่เหรอ ไอกระปุกลูกหมูอะนะ
คุณป้าเขาก็จะเป็นลูกหมีลูกคิด
โอ้ยสมควรแล้วน้องเขาพูดถูกต้องเรียกคุณป้าแล้วพี่
<laughs> จะเป็นคิตตี้อะไรอย่างงี้
อ๋อ
นะ
สมัยผมนี่เป็นลูกหมูนะลูกหมูออมสิน
เหมือนหนูอะเซ
อูดอูดอะไรอย่างเงี้ย
ลองรูปรูปพุงหน่อยรูปพุง
ลูกพุงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> อ่ะ
อ่ะเมื่อกี้เป็นการทำความสะอาดจุดพักขยะ
ค่ะ
คราวนี้เขตลาดพร้าวล้างครับผมทำความสะอาดเหมือนกันแต่ว่าเป็นการความสะอาดพัฒนาพื้นที่นะครับเป็นอย่างไรรับชมกันเลยครับ ก็มากันที่เรื่องความสะอาดกันต่อเลยแล้วกันนะครับก็ใครๆก็อยากจะให้พื้นที่บริเวณบ้านเรานั้นนะครับสะอาดบ้านใครใครก็รักบ้านใครใครก็หวงนะครับสำหรับเขตลาดพร้าวก็อยากให้เขตสะอาดเช่นเดียวกันนะครับมอบหมายพี่ๆฝ่ายรักษาความสะอาดจัดพนักงานทั่วไปเข้าพัฒนาที่บริเวณซอยแจ้งวัฒนะสิบห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถนนแจ้งวัฒนะนะครับตั้งแต่ปากซอยถึงท้ายซอยพัฒนาทำความสะอาดตัดหญ้ากำจัดวัชพืชเก็บเศษขยะและกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เรื่องการทำความสะอาดนั้นต้องช่วยกันนะครับทำได้ทำเริ่มจากในบ้านเราเริ่มจากหน้าบ้านเรานะครับถ้าหน้าบ้านเราสะอาดก็ทำให้พี่ๆนั้นเขาเรียกว่าผ่อนแรงเขาไปได้เยอะในการทำความสะอาดที่อื่นเช่นถนนต่อไปนะครับก็ดูแลให้บ้านสะอาดและชุมชนของเราก็จะสะอาดนะครับถือว่าร่วมกันสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นภารกิจของพี่ๆสำนักงานเขตต่างๆ ฝ่ายต่างๆนะคะ ที่มีการดำเนินการอย่างแข็งขันจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของพี่ๆสถานีดับเพลิงค่ะ หรือว่าพวกเราเนี่ยเรียกกันว่าพี่ๆฮีโร่ เพราะว่าทำได้ทุกอย่างจริงๆ หล่อทั้งกาย หล่อทั้งใจ หล่อทั้งหน้านะพี่ๆเขาไม่ธรรมดาค่ะอ่ะ
อืม
เราไปดูกันค่ะ พี่ๆสถานีดับเพลิงบางขุนเทียนค่ะ เข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับ
เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเลยทีเดียว เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ค่ะ แปด ซอยท่าข้ามนะคะ ก็บริเวณแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพค่ะ ชื่อสถานที่เกิดเหตุคือบริษัทตอยิ่งเสงจำกัด ประกอบกิจการโกดังเก็บสินค้าประเภทกระสอบปาน
โอ้โห กระสอบป่านนี่จุดไฟอ้ย่างดีเลยแหละ
โอ นะคะ ดูภารกิจการทำงานนะคะ กลางดึกกลางดื่นเลยทีเดียวนะคะ
โอ้หลายคันเลยนะครับเนี่ย
แล้วก็เขาบอกว่าบริษัทนี้ค่ะ เป็นบริษัทที่มีกระสอบพลาสติกด้วยน้องพี ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารคอนกรีตชั้นเดียว ต้นเพลิงค่ะ เกิดขึ้นที่เครื่องจักรทำความสะอาดกระสอบเพลิงเนี่ยได้มีการลุกไหม้เครื่องจักรทำความสะอาดนะคะ
อืม
เสียหายจำนวน ห้า เครื่องด้วยกัน แล้วก็ได้มีการลุกลามกระสอบป่าน แล้วก็กระสอบพลาสติกเสียหายบางส่วนด้วยนะคะ พื้นที่เพลิงไหม้เสียหายโดยประมาณ สองร้อย ตารางวานะคะ สันนิษฐานเบื้องต้นค่ะ เพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่เครื่องทำความสะอาดนั่นเองนะคะ สาเหตุเพลิงไหม้และค่าเสียหายอยู่ระหว่างการประเมินแล้วก็การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามนะคะ โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้อย่างที่เราพยายามย้ำเตือนกันนะคะ ต้องระมัดระวังฟืนไฟแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ของเรา ยิ่งถ้าเป็นโรงงานเนี่ยต้องตรวจสอบกันอย่างดีๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ใกล้ที่จะเข้าหน้าแล้งเข้ามาทุกที
โอ้ช่วงนี้ยังเป็นปลายฝนอยู่
ปลายฝน
อาจจะมีฝนตกลงมาชะล้างหรือว่าดับได้ในบางจุดแต่เข้าสู่ต้นหนาวแล้วก็
ค่ะ แม่
อะไรที่แห้งก็จะเรียกว่าจุดไฟง่ายขึ้น
สภาพอากาศที่แห้งแล้งจะทำให้ให้ไฟเนี่ยเขาปะทุง่ายขึ้น
แล้วก็ปากที่เราแห้งก็แตกง่ายขึ้น
แล้วก็ลุกลามได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ ช่วงนี้ก็อย่าเติมเชื้อไฟกันแล้วกันนะครับผมพูดถึงคนที่รักกัน นะครับ พี่ระวังนะช่วงนี้อากาศหนาวปากแห้งเดี๋ยวจะปากแตกได้
หมั่นไส้มาก
ทาวัสลีนด้วยนะครับถ้า
ไม่หันไปมองหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม
ทำไมครับพี่
หมั่นไส้ค่ะ
แล้วครับผมพี่ใช่ไหมที่ report Facebook ผมให้โดนปิดไปสองวันเนี่ย ใช่ไหม
ผ่านค่ะ
โอเคครับพี่สรุปพี่ใช่ไหม
เราไปที่เขต ไปที่สถานีดับเพลิงยานนาวาค่ะ
สรุปพี่นี่แหละครับผมอ่ะพี่ฮีโร่ดับเพลิงยานนาวากันบ้างนะครับคราวนี้ช่วยเหลือสุนัขที่บาดเจ็บนะครับผมอย่าให้รู้ว่าใคร
ค่ะ
report Facebook ผมนะครับผมพี่พี่ฮีโร่ดับเพลิงยานนาวาครับช่วยเหลือสุนัขที่บาดเจ็บจากการถูกรถชนนะครับโดยนำส่งโรงพยาบาลสัตว์ถนนอังรีดูนังและก็ยินดีรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลนะครับบริเวณหน้าบ้านเลขที่
ค่ะ
สี่สิบ เอ็ด ซอยจันทร์ สี่สิบสาม แยก ยี่สิบหก นะครับ
อืม
ถนนจันทร์แขวงบางโอ้ย
ค่ะ
แขวงบางโคลครับ กรุงเทพมหานครนะครับ คือพี่พี่ฮีโร่อย่างแรกคือช่วยเหลือแล้วช่วยเหลือก่อนนะครับ
ค่ะ
และช่วยออกค่ารักษาพยาบาลกันด้วย
เนี่ยถึงบอกว่า
ในการที่เอาไปส่งโรงพยาบาลที่อังรีดูนังนะครับ คือต้องปรบมือให้จริงๆ
คือเราถึงเรียกเขาว่าพี่ๆฮีโร่ของเราไงนะ เราไม่รู้ว่าจะกดกี่ไลค์จริงๆนะคะ ต้องสงสารน้องมากเลยอะ่ะ ดูสิเอาเป็นว่า
นะครับ
ประทับใจประทับใจพี่มาก
คือใจบุญนะ ช่วยออกค่ารักษาพยาบาลให้น้องหมาฟรีๆด้วย ฉะนั้นถ้าเกิด
ค่ะ
พี่พี่ฮีโร่แต่
มีเคสแบบนี้อยากจะให้เรา
บอกบอกเลขบัญชีมาเลยเราจะได้พูดในรายการด้วยแล้วก็
ใช่ใช่ อยากจะให้รายการตีฆ้อง ร้องข่าวของเราช่วยประชาสัมพันธ์
เราจะได้ช่วยบริจาคกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม
นะคะเชื่อว่าทีมงาน MetroTV ของเราเนี่ยที่ได้มีการทำงานร่วมกับเขตต่างๆ หรือว่าร่วมกับพี่ๆฮีโร่สถานีดับเพลิงเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมนะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะการนำเสนอข่าวสารที่เราบอกเอ่อแจ้งต่างๆ เรื่องราวดีๆ เราอยากจะมีส่วนร่วมในการทำบุญแบบนี้นะ
คือน้องหมาเหล่านี้นะครับผมคือหมาเหล่านี้แหละนะฮะคือหมาจรจัด
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับใครจะมาดูแลก็ปล่อยให้ตายแต่พี่ยังเก็บแล้วก็ไปรักษา
นะ เออรู้สึกแบบ
ถ้าจริงๆนะถ้าเกิดบอกผมเนี่ยผมจะ
เออ
บริจาคนะครับผมมีมีเคสอย่างนี้เหมือนกัน
ร่วมกันร่วมกันนะคะอ่ะเอาเป็นว่าขอบคุณพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ
นะครับ
พี่ๆสถานีดับเพลิงยานนาวาที่ช่วยเหลือสุนัขบาดเจ็บ แล้วก็ทำการส่งคุณหมอเพื่อรักษาต่อไปนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเคสนี้น้องยังมีชีวิตอยู่แล้วต้องการการช่วยเหลือนะ บอกทีมงาน MetroTV ของเรารายการตีฆ้อง
บอกเลขที่บัญชีมาเลย
ใช่ค่ะแจ้งเข้ามา
อาจจะไม่สามารถจะไปช่วยแบบดูแลพยาบาลได้ก็ขอแค่บริจาคเงินก็ยังดี
แต่เราอยากจะใช่ใช่นะคะ จะได้รับการรักษาได้หายด้วยนะคะอ่ะต่อเนื่องกันไปที่พี่ๆสถานีดับเพลิงหัวหมากค่ะ
นะครับ
คราวนี้มีอีกหนึ่งน้อง มาเยี่ยม
งอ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 งูนะครับผมอันนี้เป็นงู
<laughs> ไม่ใช่หน้างอนะเออ
งูเหลือมนะฮะ
น้องเหลือมนะคะ น้องงูเหลือม ต้องบอกว่าน้องเนี่ยเขาขาประจำของรายการเราค่ะ แล้วก็เป็นขาประจำที่มาเยี่ยมพี่ๆฮีโร่ตลอดเลยนะคะ พี่ๆฮีโร่สถานีดับเพลิงหัวหมากค่ะ ช่วยเหลือประชาชนจับงูเหลือมขนาดความยาวประมาณ สอง เมตรจ้ะน้องพีจ๋าที่ถูกเหล็กรั้วเสียบ
ซึ่ง อันนี้ไม่ได้ช่วยพี่น้องจับงูเหลือมแต่งูเหลือมเลื้อยยังไงไม่รู้พลาด
โอ้ ที่
เสียบเป็นงูปิ้งเลยอ่ะ
อืม นะ ต้องบอกว่าที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหก ค่ะ ซอยรามคำแหง สี่สิบสี่ ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิโอ้ยตายละ
คุณผู้ชมเห็นหางไหมครับ อ่าหางนี่คือไหลลงมาส่วนตัวเสียบอยู่คาเหล็กนะครับ
เขาเขาไม่รู้ไงว่าว่ามันแหลมอ่ะ
เฮ้ยที่พี่ปกติงูไม่น่าพลาดนะ
หรอคะ
ใช่
เขาคงพยายามจะเลื้อยจากอีกบ้านหนึ่งแล้วก็หนีไปอีกที่หนึ่ง
หรือ แต่งูไม่ได้กระโดดเหมือนแมวนะถ้าแมวฟึบฟับพลาดเสียบปั๊บได้แต่งูเขาใช้อาศัยเลื้อยนะไม่รู้ไปพลาดยังไงโดนเหล็กเสียบ
ใช่ใช่ใช่ นั่นสิ เออนะอ่ะเป็นว่าขอบคุณพี่ๆสถานีดับเพลิงหัวหมากนะคะ ที่ช่วยจับงูเหลือมตัวนี้แล้วก็ขอให้เขาปลอดภัยค่ะ
ครับผมแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ป่านะครับมาสรุปเหตุดีกว่าว่าเมื่อวานมีเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับก็เพลิงไหม้อาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าที่มีก็อาจจะรุนแรงหน่อยนะครับมีเพลิงไหม้ยานพาหนะหนึ่งรายครับไฟฟ้าลัดวงจรสองรายนะครับจับสัตว์เลื้อยคลานหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
รายกำจัดรังต่อแตนผึ้ง หก ราย ช่วยเหลือสัตว์ สิบเอ็ด รายครับเข้าใจผิดไฟไหม้เรือนะครับ
ค่ะ
อันนี้ หนึ่ง ราย โอเคอยู่
อืม
สัญญาณเตือนไฟไหม้ดัง หนึ่ง รายครับ ลืมกุญแจไว้ในรถ
ค่ะ
หนึ่ง ราย ทั้งหมดครับดีหมดเลยยกเว้นอยู่ สอง อย่างคือ กระโดดที่สูงกับแจ้งเท็จ
อืม
นะครับ
นะ
เข้าใจผิดก็แสดงว่าเราอธิบายได้ว่าโอ้เข้าใจผิดจริงๆนะยังดีกว่านะครับ
ใช่ใช่ นะคะ การแจ้งเท็จทำให้พี่ๆนั้นต้องเสียเวลาในการที่จะต้องเดินทางไปช่วยคุณ แล้วคุณเองก็จะทำให้ผู้อื่นที่กำลังขอความช่วยเหลืออยู่เนี่ยได้รับการช่วยเหลือช้าลงไปได้นะคะ ดังนั้นอย่าทำเลยนะคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะน้องพีคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆของเขตคลองเตย เป็นกิจกรรม การทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
ช่วงหน้ารับชมตอนนี้พักสักครู่ครับ